สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ ในยุคที่เอ่อทุกอย่างมันดูเหมือนจะหมุนเร็วจริง ๆ นะครับ มีแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันนี้เราจะมาขุดคุยเรื่องนี้กันครับ โดยอิงจากบทความของ Starfish Labs ที่เขาเจาะลึกเลยว่าทำไมการเรียนรู้แบบไม่หยุดนิ่งเนี่ยถึงเป็นเหมือนกุญแจสำคัญ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ มาสกัดแก่นสำคัญกันครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงจำเป็นนักในโลกที่แบบเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ คือแนวคิดนี้มันชี้ให้เห็นว่าการเรียนรู้จริง ๆ มันไม่ได้มีแค่ในกรอบของโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการที่แบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ เพื่อให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ถ้าจะขยายความให้ชัดขึ้นไปอีกนะคะเอ่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็คือการที่เราไม่หยุดที่จะหาความรู้ หาทักษะ หรือแม้แต่หาประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันอาจจะมาจากการศึกษาในระบบที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว หรือการไปอบรมนอกหลักสูตร หรือกระทั่งสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยตัวเองในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ จากการอ่าน การลองทำหรือการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนอื่น
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันกว้างกว่าแค่การแบบไปลงคอร์สเรียนอะไรแบบนั้นเยอะเลย มันรวมถึงการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ในชีวิตประจำวันด้วย
ใช่ค่ะ
แบบนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเลยว่าทำไมมันถึงสำคัญ คือโลกมันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ การปรับตัวนี่เลยไม่ใช่แค่เรื่องของการหาทักษะใหม่ๆ อย่างเดียวแล้วเนาะ
อืม มาก ๆ แบบนี้นะคะ คนที่แสดงให้เห็นว่า เอ้ย ฉันพร้อมเรียนรู้ ฉันพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อย ๆ เนี่ย ยังไงก็ต้องได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมองหาโอกาสใหม่ ๆ หรือว่าจะเติบโตในองค์กรเดิมก็ตามค่ะ
จริงครับ และพอเราทำได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ตามทีเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเนาะ รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ยังเก่งขึ้นได้อีกนี่นา เรายังพัฒนาได้อีกเยอะ
ใช่ค่ะ และถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ การที่คนในสังคมโดยรวมเนี่ยมีทักษะที่ทันสมัย มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ ๆ มันก็ย่อมส่งผลดีต่อการพัฒนาทั้งสังคมและเศรษฐกิจโดยรวมไปด้วยกันค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเริ่มนำแนวคิดนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูบ้าง คุณจะเริ่มยังไงดีครับ มีคำแนะนำไหมครับ
อืม อาจจะเริ่มจากการตั้งเป้าหมายก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นเป้าหมายที่แบบชัดเจนหน่อย แล้วก็พอจะวัดผลได้ แต่ไม่ใช่เป้าหมายที่ใหญ่เกินไปจนเรารู้สึกท้อนะคะ อาจจะเป็นอะไรเล็กๆ ที่เราพอจะทำได้จริงก่อน เช่น แทนที่จะบอกกว้างๆว่าฉันจะเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ ลองตั้งให้มันชัดขึ้นมาหน่อยเช่น จะดูซีรีส์ฝรั่งพร้อมซับอังกฤษสัปดาห์ละสองตอน หรือจะอ่านบทความสั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องที่สนใจวันละเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนการซอยเป้าหมายใหญ่ ๆ ให้มันเล็กลง จับต้องได้มากขึ้น ทำให้เรากล้าที่จะเริ่มได้ง่ายขึ้น แล้วค่อยๆ ขยับขยายไปทีละสเต็ป
ใช่ค่ะ
แบบนี้เอ่อพวกเทคโนโลยีนี่น่าจะเข้ามาช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ เทคโนโลยีสมัยเนี้ยมันเปิดประตูสู่การเรียนรู้ได้แบบมหาศาลจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์จากทั่วโลกอย่าง Coursera อี ดี เอ็กซ์ หรือพวกแพลตฟอร์มที่เน้นทักษะเฉพาะทางอย่าง Skillshare ก็มี แล้วก็ยังมีพอดแคสต์หนังสือเสียง หรือแอปพลิเคชันต่างๆ อีกเพียบเลยที่ทำให้เราเข้าถึงความรู้ได้ง่ายและสะดวกมากๆ ค่ะ
ครับ แต่พอทรัพยากรมันเยอะแยะขนาดเนี้ย บางทีก็อาจจะทำให้เราเอ่อเลือกไม่ถูกหรือเรียนไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้เอาไปใช้จริงหรือเปล่าครับ ตรงนี้น่าจะสำคัญมากเหมือนกันที่ต้องลงมือทำด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จุดนี้สำคัญมาก การเรียนรู้จริง ๆ มันจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเราได้ลงมือปฏิบัติจริง คือเรียนเขียนโค้ดก็ต้องลองสร้างโปรเจกต์เล็ก ๆ ของตัวเองดู เรียนภาษาใหม่ก็ต้องกล้าลองเอาไปใช้พูดคุยจริง ๆ จังๆ การลงมือทำนี่แหละครับ คือสะพานเชื่อมที่สำคัญที่สุด ระหว่างความรู้ในตำรากับทักษะที่เราจะเอาไปใช้ได้จริง ๆ ในชีวิต
อืม จริงครับ นอกจากการลงมือทำด้วยตัวเองแล้ว ผมว่าการมีเพื่อนร่วมทางหรือมีกลุ่มก็น่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ การสร้างเครือข่ายหรือการมีชุมชนการเรียนรู้เนี่ยสำคัญมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกลุ่มใน Facebook หรือ ไลน์ การไปเวิร์กช็อป หรือแม้แต่การมีพี่เลี้ยงหรือ mentor คอยให้คำปรึกษา การได้แลกเปลี่ยนความรู้ ได้รับกำลังใจจากคนอื่นๆเนี่ยมันช่วยให้เรามีแรงเดินหน้าต่อไปได้เยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอเรื่องยากๆ หรือเริ่มท้อ
ครับ และสุดท้ายที่ผมว่าอาจจะสำคัญที่สุดเลย คือการรักษาความอยากรู้อยากเห็นเอาไว้เสมอ การตั้งคำถาม การสงสัย การอยากลองทำสิ่งใหม่ ๆ มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะครับ ที่จะทำให้เราเรียนรู้ต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่มีวันหมด ถ้าพูดถึงตัวอย่างคนที่ใช้แนวคิดนี้แล้วเห็นผลชัดเจนมากๆ ก็คงหนีไม่พ้นเอ่ออีลอน มัสก์เนาะที่เราทราบกันดีว่าเขาไม่ได้จบวิศวกรรมศาสตร์อวกาศมาโดยตรง แต่ก็ศึกษาอย่างหนักด้วยตัวเอง อ่านหนังสือเยอะมาก คุยกับผู้เชี่ยวชาญ จนสร้าง SpaceX ขึ้นมาได้สำเร็จ
ใช่ค่ะ หรืออีกท่านหนึ่งก็คือบิล เกตส์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนจบมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าเป็นนักอ่านตัวยงคนหนึ่งเลย อ่านหนังสือหลายๆ สาขามากๆ ปีละหลายสิบเล่มเลยนะคะ แล้วก็นำความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ ทั้งในธุรกิจของ Microsoft เอง แล้วก็งานมูลนิธิเพื่อสังคมที่ทำอยู่ด้วยค่ะ
ครับผม แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันหมายความว่าอะไร สรุปได้ง่าย ๆ เลยก็คือ การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่เทรนด์ที่มาแล้วก็ไป แต่มันคือทักษะที่จำเป็นมาก ๆสำหรับการปรับตัวและการเติบโตในโลกยุคปัจจุบัน ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ หรือทำงานอะไรอยู่ก็ตามเนาะ
ใช่ค่ะ มันเป็นแนวคิดที่จับต้องได้จริงนะคะ ผ่านขั้นตอนต่างๆ ที่เราคุยกันไป ตั้งแต่การตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับตัวเอง การรู้จักใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีให้เต็มที่ การลงมือทำจริง ๆ จังๆ การสร้างเครือข่ายหาเพื่อนร่วมเรียนรู้ แล้วก็การบ่มเพาะความอยากรู้อยากเห็นของเราอยู่เสมอ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการพัฒนาตัวเองในภาพรวมของชีวิตเราเลยค่ะ อืม เรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่น่าคิดต่อนะคะ คือในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเข้าถึงง่าย แล้วก็มีปริมาณมหาศาลท่วมท้นขนาดนี้ บางทีนะคะ ทักษะที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่การที่เรามีความรู้เฉพาะทางมากๆมากๆในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นความสามารถในการเรียนรู้วิธีเรียนรู้หรือเปล่า คือการที่เรามีทักษะในการคัดกรอง ประเมิน แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลใหม่ๆที่ถาโถมเข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งนี้อาจจะสำคัญกว่าความรู้ที่เรามีติดตัวมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่าคะ อันนี้น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ